ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าช่องครับผม มื้อนี้แอดได้เดินทางมากับช่องเก้าอ่าบ้านสวนพารวยเก้าแปดพารวยมาน้ำกันครับพี่น้อง อ่าจะพาท่านผู้ชมเน้นตัวไหนบ้างนะฮะ มื้อนี้จะขอเน้นๆเอาสามตัวตรงมาครับ เดี๋ยวครับ ผมจะจัดให้ จะให้ปูจัดให้มื้อนี้สามตัวตรงๆด้วยเด้อ พี่น้อง ปูว่าให้ ปูว่าให้ สามตัวตรงมื้อนี้ ผมสิบ่บ่บ่ยิ้มเลยมื้อนี้ <laughs> เอาละพี่น้องปูมาพอดี เขาไปหาปูอ่ะพูดเล่นพูดหัวกันนะพี่น้องเนาะถ้าบ่พูดก็บ่ได้หัวนะพี่น้องก็คุยคือกันไป เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมมา ยอดรัดตัดตอนเลยพี่น้อง บ่ต้องพูดอะไรมากนัก
ย่าว่าหอดแจ้งไหนอ่ะ
บ่ต้องพูดมากเก็บข้อ
ก็หอด
ครับการรับประกันครับปูครับผม
อ่าตัวตัวนี้
บัดนี้ทั้งแอป เก้าแปดพระด้วยแล้วก็ บัตรสวนพระด้วยจะได้มาสรุปโค้งสุดท้ายที่ปูมื้อนี้
ดี
โค้งสุดท้ายนี่
อัน
ปูฝันต้อเนื่องบ่หรือฝันได้จังได
มอ ฝัน อันเรียกล็อกให้ไปเนาะรอเนาะเรื่องเมื่อกี้
ครับ อยู่เหลี่ยมใดน้องบาดนี่
นะบนนู้
อยู่เหลี่ยมพุ่นหรอมั้งปู
เนี่ยอ๋อ
เหลี่ยมนี้บ่ทันมีบ่ปู
ล็อกที่ห้องเขียนให้น่ะแม่
ครับผม
ล็อกตัวอันปีนี้ผู้ให้ล็อกไม่นะ
ครับผมเลข เลขคำนวณ
เออ
เลขคำนวณกับเลขนิมิตฝัน
เออ
ปะทะกันเนาะปูเนาะ
บรักอ่ะ
อ่า
เออ เรียกเออ
เลขคำนวณ
เรียกร้อนเลย เออ เรียกฝันปูบริ
ฮะ
เรียกฝันคือมาปากกา เรียกเมื่อคืนเนี่ย
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ครับผม
อันอัน ตั้งแต่ที่ห้องคุยกันเนี่ยบริฝันอีกแล้วมาฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ตั้งแต่พูดมาเขาก็มาฝันบ่ปู
เออบอถึงมาฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
เมื่อคืนนี่ ตั้งแต่นั้นมาบ่เคยฝันฝันแต่ฝันเมื่อคืนนี่ว่านี่ ฝันว่าที่ไหนตี ฝันว่าแตงโมที่หน่วยแตงโม
อืม
แตงโมที่หน่วยเงา
แตงโมสีหน่วยหน่วยหนึ่งเนาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อบัดนี้
แตงโม แตงโมที่หน่วย
ครับผม
นี่หน่วยหนึ่งเงา
หน่วยหนึ่งเนา
ตีเป็นยังไงนี่
มันก็สามศูนย์เสร็จแล้วปู
อ๋อบ่
สามศูนย์สี่ศูนย์
น่ะนี่
บ่เหรอ
มาตรงกับเรียกล็อกเข้าไหนมันเรียกล็อกเข้าอันนี้มันมี
ครับผม
สี่ศูนย์นี่ก็มีสี่ศูนย์
ครับผม
อันล็อกนี่ก็มี สี่ศูนย์นี่
ครับผม
เออนี่ล็อกนี่ล็อกนี่ก็มีสี่ศูนย์นี่
โอ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันก็
้
น่ะ มันฝันเมื่อคืนนี่นะ
ครับผม
มาแต่งโม่สี่หน่วยผันหน่วยหนึ่งผันเน่า
โอ้ปูปูปูอะไรไปอุ้มเอาอยู่บ่หรือ
น่ะ บ่แล้วบ่รู้เขาเห็นมันเขาเห็นมันที่เขาปลูกไว้นะ
หรือ เห็น ครับผมโอ้ที่
โอ้ยเออ ฮะมาฝันเมื่อคืนนี่
อืม ครับผม
เอามันรู้ว่าอัมปากามาสิเขียนนี่ นี่ ฝันเมื่อคืนนี่นะนี่
ครับผม
แน่เมื่อคืนนี่เขาก็จะ เข้มเข้มมาโอ้พอดีเรียกแล้วตัวนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่มันเข้าบ่ทั้งสามดอกไอ้นี่
ครับผมโอ้สามล็อก
นี่ สามดอกอันนี้ก็มีสี่ศูนย์
ครับผม
อันนี้ก็มีสี่ศูนย์นี่ นี่นี่อันนี้ก็มีสี่ศูนย์นี่
ครับผม
นะศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่โอ้มาฟังนี่เป็น
ให้เราบอก นี่เราบอก
เอาเขียนลงไม้ก็ได้ เขียนลงไม้เพราะว่า วันที่สิบหกพี่น้อง วันที่สิบหกตอนเช้า แอดจะสรุปของปู่เฒ่า แล้วก็ปู่สี่ศูนย์ปู่ทุกๆปู่แล้วพี่น้องทุกๆที่
อืม
แอดจะสรุป อ่า ให้ท่านผู้ชมทุกๆสำนักว่าสำนักไหนมาตัวไหน
สีแดงมันมีเนาะ
สีแดงบ่
เจ้าเจ้า
นี่บ่
สีแดงบ่ได้เอาลงมาปู
อ่ะ
เอาสีน้ำเงินหมดปู
นี่
มันไปชาติปู
อ่า สีน้ำเงินก็มักเนี่ยปูอย่ามักแต่สีแดงเลย
อืม อืม
อืม
นี่เลขผู้ให้แต่เมื่อนะ
อืมเออ
อืม นะ บัดนี้บัดนี้ก็สิได้ เพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะปูเนาะ
นี่เพิ่มตัวเดียวนี่นะ
เพิ่มศูนย์สี่สี่ศูนย์
เออ
ฝันมาแตงโม
แตงโม สี่หน่วย
<laughs>
แตงโมสี่หน่วยหน่วยหนึ่งมันเน่า
ครับแตงโม
โอ
เออ
้
สี่ลูกเน่าไปหนึ่งลูกเลยพี่น้อง
เออ แตงโมสี่ลูก นี่ฝันว่าที่สิบสี่เลย
ครับผมฝันเมื่อคืนมันที่
ฝัน เออ
ยังมื้อเช้าก็มาเป็นที่สิบสี่แล้วปูเนาะ
เออ สิบสี่ก็ฝันแค่สีแจ้งคนเลย อืม ที่สามที่สี่นี่
อืม
มันจะเริ่มฝันพอดี
ครับผม
นี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นี่ละโค้งสุดท้ายนี่นี่
ครับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ
ยังมันกับเขาก็ไม่เรียกร้องนี่พอดีนี่ เขาก็เรียกร้องตัวนี้พอดีนี่
อืม
เขาก็สูตรมันเนาะ
ครับผม
เขาก็สูตรพอดีอันนี้อันนี้ นี่เนาะ นี่กันนี่ ก็เขาก็สูตรนี่พอดี เนาะ
ครับ
มันเพราะว่า มันที่เขาตีอัน ตีเป็นคูณสุดท้ายกับโบเนี่ยนี่ เนาะ
ครับผม
นี่อันนี้
ปูฝันว่า
เออ
ไป
แตงโมสี่หน่วย
แตงแตงโมที่ที่ปูปลูกไว้
แตงโมสี่ลูกเออเออแต่อีกลูกหนึ่งเน่าลูกหนึ่งหรือมันอาจจะกลายเป็นสามศูนย์ศูนย์สามก็ไม่แน่เลย
อ่ามันมีสี่ลูก แต่ว่าเน่าไปลูกหนึ่ง ครับผม
อันนี้
เพราะว่ามัน
เอาขึ้นแต้มลงแต้มปู
เออเออแต่ว่าอัน
สี่ศูนย์กับสามศูนย์อ่าสามศูนย์พี่น้อง
เออ เนี่ย อ่า
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
แต่ว่าอันอันแต่เราเก่าห้องมีศูนย์สาม
ครับ
เนาะ
นี่แล้วเป็นว่า
ครับ
อันนี้
โอ้ไม่ศูนย์สามมันก็สิแม่นสิแม่นดอกปู
อ๋อ อ๋อ เอาเก่าห้องนี้อ๋ออ๋อจริง
ตีปัญหาประสวดปานใด เอาเอาสามศูนย์ใส่น้ำปูสามศูนย์ใส่ตัวหนึ่ง
นี่
มันก็มีตัวนี้เราก็
นี่เด้สามศูนย์นี่
โอ้สามศูนย์มีแล้วครับโอ้นี่
เออศูนย์สาม
อืม
ครับพี่น้อง
มีแล้ว
นี่
ไปใต้ยัง
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม
นี่ อันจะว่าให้เด่นสีศูนย์ศูนย์สี่ฝันเมื่อคืนนี่ละ
ครับ
ให้เด่นตัวนี้ละ
อืม อ๋อ
โอ้ปูวงกลมให้นะครับผม
ผู้เรียนเรียนอันสี่
อ๋อ
ปูวงกลมให้ปากกาสีแดงใช่ป่ะนี่
ศูนย์สี่ บ่มี
บ่มามา
เอาเอาสีน้ำมันก็ได้ปู
นี่
วงกลมให้
นี่
คือเด่น
เรียน
เด่นพี่น้องเด่นสี่ศูนย์ เลขสามตัวก็คือเด่นเด่นเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์
อันนี้โอ้แล้วเสียตัวนี้
บ่มันบ่มันเจ็ดเก้าสามบ่ปู
โอ้อันทั้งบนอันนี้
บนครับผมบนเจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามโอ้บนเจ็ดเก้าสาม
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าหนึ่ง
อืม
เห็นสามตัวต้อง
เห็นว่า
อืม
ตรง
ให้ปูเน้น
เออให้ผู้เรียนให้เนี่ย
เน้นเลขสามตัวให้แน่ว่าซั่น
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้า
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้า
เออ
เออ
ตัวนี้ฟันธงเลยมันปูเลขสามตัว
อันตรง
ถ้าเลขสองตัว
เนี่ย
ล่างในบัดปู
แต่ห้อง
สี่ศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
อ่าครับสี่ศูนย์พี่น้อง
จากสี่เจ็ดมันเป็นสี่ศูนย์แต่ก่อนฝันให้อุ้มไม่ยิ่งไง
โอ
อุ้มไม่ยิ่ง
้ครับผม
อุ้มไม่ยิ่งห้องตีเป็นสี่เจ็ด
ครับ
มันอาจจะเป็นสี่ศูนย์กันบ่แน่เลย
ครับแมนแมนปูแมน
เพราะว่าอันเนี้ยห้องตีเป็นสี่เจ็ดสี่แปด
เอาละพี่น้องท่านผู้ชม ครับผม
แต่ฝันให้อุ้มไม่ยิ่งอันนี้มันขึ้นมาแห่งแตงโมสี่หน่วย
ครับผม
หน่วยหนึ่งพะเนา
ครับ
เนาะเขาก็เลยเอาสี่ศูนย์แต่ว่าเขาจำลองมาแน่สามศูนย์ศูนย์สามเขาจำลองมาเนี่ยเนาะอันนี้
ครับผม ครับ สามศูนย์สามตัวนี้เนาะปูเนาะตัวร่องเนาะตัวร่องเนาะปูเนาะ
เออเนี่ยคือ แต่ว่าเขามาเด่นแห่งตัวสี่ศูนย์อะไร
ครับผมเด่นตัวสี่ศูนย์ลองไว้เนาะ
เออ ลองเขาเด่นให้ได้นี่
ครับผม
วงกลมให้ได้เลย
วงกลมคือเป็นสีดำสั่นขึ้นมาวงกลม
วงกลมเขาว่า
อ๋อวงวงกลมของปูได้เป็นสีดำสั่นเนาะ
มันมันมันโค้งมาสิเนาะ
ครับผม
อ่าวงกลมเขาโค้งได้ไหม
<laughs> วงกลมปูบ่คือวงกลมผู้อื่นนะพี่น้องท่านผู้ชม
เออ
อ่า
วงกลมของมัน
ครับวงกลมของปูเป็นสีดำเอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม
นี่เนาะ
ฮะนี่ครับ
อันนี้เขาเขาเออวงกลมคือกันล่ะ
ครับผมอ่าครับวงกลมเหมือนกันเนาะพี่น้อง
อืม นี่เนาะโอ้ย ให้โชคให้หวานปีใหม่แค่นี้สี่ศูนย์นี่เนาะ
ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ
เออ มา เอา
เอานี่ครับท่านผู้ชม ซึ่ง ที่ตัวปากกาชิมกันนี่คือปูฝันเห็นมาแตงโม แตงโมสีลูก
แตงโมสี่ลูกเออ
อ่า
ฝันเมื่อคืนนี้ใกล้สว่างเออ
ลูกลูก เน่าไปครับฝันเมื่อคืนมือ ก่อนแอดสิมาประมาณเมื่อกี้ชั่วโมงนะพี่น้อง
เออเนาะ
บัดนี้งวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บน เจ็ดเก้าสามนี่ปูฟันส่งให้ได้พี่น้อง ปู ฟันส่งให้เราขีดเส้นใต้นี่คือตัวตัวแท้ตัวเด่นนี่พี่น้อง
บ่
ตัวนี้
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสาม
เด่น เด็ด
ฝันว่า
เด่น
ฝันมาก
เออฝันว่า
ครับ
แม่เพชรที่อยู่หน้าวัดเนี่ยเอาดอกไม้ให้สามถาดสามจานน่ะ
ครับผม ครับ
เลยปู่ตีเป็นสามเก้าเก้าสาม
ครับผมอ๋อ
หรือว่าเจ็ดสามเก้าเจ็ดเก้าสามนะ
เออเออ
ครับผม
อืม อืม พระมันเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็น
จ้าจ้า
ครับถ้าตาเล่นสองตัวสามเก้าด้วยพี่น้องเด้อ
เจ็ด เออสามเก้าเก้าสาม
ล่าง ส่วนล่างปูกตีเป็นสี่เจ็ดสี่แปด
อืม อันนี้ อันนี้ฝันว่าได้อุ้มผู้หญิง
โอ
อุ้มไม่ยิ่ง
้อุ้มผู้หญิงบ่ปูนี่
อืม
อุ้มผู้หญิง
ก็เลยเป็นสี่
แล้วตีเป็นสี่เจ็ดสี่แปด
ครับผม
เออ
พอมาเมื่อคืนนี่ฝันว่าเห็นแตงโมสี่ลูก อีกลูกหนึ่งมันเน่า
ครับผม ครับ
ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์
ครับผม
มันเน่ามันเน่ามันยามันบังนะ
บัดที่นี่บัดที่นี่
อืม
อืมอันนี้
มา
เลข
มากอดข้อกัน มากอดข้อกับเลขสูตรบ่ปูบัดนี้
เออ มัน
ร่วมพลังกันแน่นอนปูเนาะ
รวมพลังเลขสูตร อันนี้เลขสูตร
อ่า เลขสูตรกับเลขนิมิตฝัน
เออ อันนี้เลขเลขฝันว่าอันนี้เลขสูตร
มาร่วมพลังกันว่า ครับผม
เลขสูตรนี่
เลขสูตรนี้เด่น
อืม
หกสอง
หก สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเก้าห้าเอาละพี่น้อง
เก้าห้า ลองลองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์สามสามหนึ่งสองห้าลอง
ฟังให้ชัดผมน้อง ครับผมนี่ตัวร่องพี่น้อง
อ๋ออ๋อลอง
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ไปหาเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
อืมโอ้ มันเคย มันเคยถูกตลอดเนาะ
อืม
ครับผม
มันเคยถูกตลอด
นี่ครับ งวดนี้รับรองไม่พลาดเนาะปู่เนาะ
โอ้ย
บ่พลาดระเบิดเถิดเทิงแท้ๆอ่า
นั่นละ
แตก
งวดนี้
ไม่หรอก
แตก
แต่ก็ครับครับ
อันนี้อันนี้ก็เลขฝันนี่สี่ศูนย์ก็เลข
ระเบิดเถิดเทิง
ครับผม
ฝัน
หลายปานนี้บ่แตกกับรอบเมืองเสร็จแล้วพี่น้อง
โอ้บ่ห้องก็ให้เอาตัวเล่นนะ
ว่า แต่
ไอ้ตัว
เอา
ว่าตัวเด่นที่สุดเลขสามตัวปูให้มา
เด่นปู่บอกให้เอาตัวเด่น
อืม
แล้วครับพี่น้องเจ็ดเก้าสาม
เจ็ด
แกบอกให้ปู่ให้เน้นเลยตัวเด่นเด่น
ถ้าส่วนตัวเด่น เด่นเลขสองตัว ก็คือ
ตามกัน
เด่น
สี่
สี่สี่สี่ศูนย์
อ่าสี่ศูนย์
เด่นสุดๆเลย
เด่นที่สุด
เด่นสุดๆเลย
คือฝันเมื่อคืนนี่
ปู่ว่าเด่นสุดๆ
อ่ารองลงมากับสามศูนย์อะไรทำนองนี้นะพี่น้องหายพี่จะหน้าเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านจึงทางช่องได้เสนอให้เป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้องได้มาให้เป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้อง
เออเออเออ อืม เออ
เป็นเพียงนะ
นี่ครับคือทางช่องได้มา
ตอนนี้ บอกนะให้ซอยปูสางอันนี้กำลังต่อเสริบทั้งเลย
โอ้ตัว
เสริบสลาทั้งกลางน้ำเออ
ตัว ตัวเถิบตัวไอ้ไอ้สายคาพี่น้อง
เออต่อ
ใช่
ต่อ
สายค่า
ค่ะ
สายคา
เพราะว่า
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมันบ่ปู
เออ ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับผม
ศาลานี่ประสงค์นะ
โอ
ทีนี้
้
ด้านลมพัดมากนี่ไหนลมสาดเขา
โอ้ร่มร่ม
โอ้ฝนฝน
สาดเขาฝนสาดเขา
อ่าผลมันสาดเขา
จ้า
นะ
ครับวันนี้ปูก็ได้ว่า
จ้าฝนสาดเขา
เฮ็ด
อยากให้ เอฟ ซี เป็นเจ้าภาพ
ซอยเนี่ย
ซอยซอยเพิ่นแหน่
อ่า ช่วยทางปู่
เออเออ
คนละบาทสองบาท
เฒ่าเขาเนี่ยครับผม
เออ
นั่นล่ะ
ท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากได้
แล้วแต่จิตศรัทธาบอก
กา ยังขาดปัจจัย
อืม
คือหลังคาหลังคาอลูซิงเป็นอลูซิงเนาะปู่เนาะมันค่อยทนทนดี
เออเออ เออ
เออ
เส้นเขามาตะตะพือ
อ่ายังบ่มีงบตัวนี้พี่น้อง
อืมไม่มี
ท่านใดสงสาร อยากจะทำบุญ อยากจะต่อเติมบุญบารมีของตัวเอง
มีมีเมตตาเออสร้างบุญ
ให้ท่านติดต่อทางแอดมา หรือทางปู่เฮาแอดก็จะได้ติดต่อทางปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
พี่น้อง
เออ
อ่าถึงปู่เพิ่นกะ
เออเออ
มีแนวทางให้ทันทีเลยครับพี่น้อง
มึงรู้นี่ที่แรกว่าจะเฮ็ดมองล่างพูดนะ
ครับผม
ที่เรียกว่าว่าจะเอาเหล็กอะเป็นมาเป็นเสาเลยเพราะว่า
ครับผม
เหล็กมันแพง
โอ้เหล็กมันแพงนะปู่เนาะ
คือบ่มีปัญญาอาจจะสิเริ่มไม่ในวัดสิเฮ็ด
โอ้ โอ
ซื้อ้แท่นเหล็ก
ครับผม
จากสี่หมื่นกับสี่โลเหลือสามหมื่นแบบนี้นะ
ครับครับผมลดค่าใช้จ่ายลงมาเนาะปู่เนาะ
อืม
เออ
เพราะว่ายังบ่มีทุนหลายเนาะปู่เนาะ
ทุนหลายบ่มีนะอืม
ครับผมการนอกจากที่
อืม
อ่า เอฟ ซี
ซอยซอยเนาะ
เท่านั้นที่จะซอยทั้งวัดพี่น้อง
พูด
ท่านไผอยากจะร่วมทำบุญ อยากจะสร้างบารมีตัวเอง ก็ติดต่อทั้งวัด
สร้างบุญบารมีเออ
อ่าของปู่เฒ่า
ทั้งแอดมาแล้วก็จะได้
นั่นละ
เฮาได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ยังขาด อ่าหลายๆอย่างอยู่เพิ่นก็จะสร้าง
ขาหลาย บ่มีไผมาซอยเลยเนาะอืม
อ่าบูรณะวัด ให้เป็นที่สืบทอดของบรรพบุรุษ
อืม
อ่า
ลูกหลานลูกหลาน
ของลูกหลานต่อไปอืม
เด็กๆลูกหลานต่อไป บ่แม่นบรรพบุรุษเนาะปู่เนาะ
ลูกหลานบรรพ
สืบพระพุทธศาสนาสืบ
อ่า ครับผมนี่คือ
สืบสายพระพุทธศาสนา
มื้อนี้ทางแอดก็ได้มา อ่ามาเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็พิจารณากัน ว่านี่ก็
ติดต่อมาทางเจ้านี่
อีกจังหน่อยก็สิเข้าหน้าฝนก็จะลำบากกัน
เจ้าจะได้บอกเพิ่นเบอร์โทร
อืม
ถ้าจะสร้าง
ปูได้
นั่นละ
ก็สร้างในช่วงหน้าแล้งนะพี่น้องจะช่วงหน้าแล้ง
นั่นละ
ฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
มีเมตตาซอยเนาะ
อ่าที่
อืม
มีเมตตาที่จะช่วยทางวัด
อืมซอยเหลือปูเนี่ย
ได้ปูเนี่ย
วัดเอียงกับปูเคลื่อนวัดดีกว่า
วัดศรีตะวารีราม
วัดศรีตะ
บ้านวารีรามบ้านหนองกรุงโอบ้านท่าวารี
กับบ้านท่าวารีพี่น้อง
ตำบลท่าศิลา
จังไหนๆก็ค่อยติดต่อเบอร์
เออ
แอดมาเดี๋ยวไป
แอดมา
เออ
บอก
แล้วแอดจะ
ไปบอกเบอร์โทรปู
อ่าบอกเบอร์โทรของปูว่ามัน
จังไหนจังไหน
ขาดตรงไหนเหลือตรงไหนบ้าง
อ๋อ
นะครับผม
ว่าเบอร์โทรมีเลย
ซึ่งซึ่งเบอร์แอดก็เอาของปูไปแล้ว
อ๋อ
อืม
อ่าติดต่อแอดมาแอดก็จะได้
มา
บอก
อุ้ยอันนี้อย่าเอาขึ้นปู
ซอยปูเนี่ยเนาะ
เอาท่านผู้ชมอ่านี่อ่า
ซอยสาม
อันนั้นเบอร์โทรนะปูนะ เบอร์โทรเมื่อกี้นี่ครับโทรได้หลาย เบอร์โทรเขียนผิด
ศูนย์
ครับผมเอาเบอร์โทร
บ่บ่เบอร์โทรมีและปูเพิ่นเขียน
เบอร์โทรมี
โอ้
ไว้เรียบร้อยแล้ว
เราปู
บ่
ยามมันเขาติดต่อมามีฮอด
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม
มีเบอร์นี่พร้อมเรียบร้อยแล้วฉันเขาติดต่อมาสิบอกเขาโทรหาปูโดยตรงเลย
อ่าแอดก็ จะขอ อ่าให้เอฟ
สิได้คุยกับปูเลย
ซี
เพราะเอาลงนี่บ่ได้
ได้ ทำบุญ กันพี่น้องที่วัดอ่า แห่งนี้
วัดปู
ซึ่งแอดเมื่อกี้
เพราะว่าเขียนไปไว้เรียบร้อยแล้ว
ปูเฒ่าวันทาวลี
อ่า วัดปู่เฒ่า
อืมปูเฒ่า
บ้านท่าวารี
ตำบลท่าศิลา
อ่าตำบลท่าศิลาอำเภออำเภอสองดาว
อำเภอสองดาว
จังหวัดสกลนครนะพี่น้องนะ
มวยกรุงเทพเนาะ
เข้ามากรุงเทพ
เออ
<laughs> ครับผม
จังหวัดสกลนคร
ครับ
วัดปู่เฒ่า
ก็อยากสร้างบารมีตัวเองก็ติดต่อทางแอดได้มาครับว่าทางวัดปู่เฒ่าเพิ่นก็ว่า
เออ
อ่า ต่อเติม
ต่อเติมศาลาอเนกประสงค์มันฝนสาดลมสาดนะ
เวลาหน้าฝน อ่าอเนกประสงค์เวลาหน้าฝนนี่มันมันจะฝนตกมาจาก อ่าฝนสาดเข้าไป
อ่า
มันจะเปียกแล้วก็ฉะนั้นเรื่องก็เลยต่อเติมไปนิดหน่อย
อ่า อ่า ต่อเติม
ฉะนั้นก็ยังขาดปัจจัยอยู่คือ
โอ้ย
อ่าสังกะสี มุงหลังคา
ซ้ำนี่ก็เบิดเป็นหมื่น
ตัวนี้ก็ยังยังบ่ทัน
ซ้ำ
แม่
ได้มีนะ
นี่ก็
แม่อยู่ปู
พี่น้องยังบ่
ซ้ำนี่
นั่นน่ะยัง
ทันมีงบ
ก็เป็นเออ
ว่าน้อยนี่น่ะ
ฉะนั้นแล้วท่านใดอยากจะเฮ็ดอยากจะสร้างอยากจะซอยทั้งวัดก็
เออ
ติดต่อมา
อ่าติดต่อแอดมาอ่า
แต่ว่าเบอร์ปู่บ่ยังก็มีอยู่แล้วนะอยู่นี่
กับท้ายคลิปนี้แอดก็อยากจะขอฝาก
ได้เบอร์
อ่าตามที่แอดได้เล่าไปนะครับพี่น้องโค้งสุดท้ายของปูมันนี่ก็ได้มาสรุปกันเรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วอ่าตามชมอยู่ที่คงจะเห็นกันนะพี่น้อง อ่าท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชม จงสุขีสุขขังอ่ามีสตังค์มีใช้ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ กัน
ในวันที่สิบเจ็ด
อ่าวันที่สิบเจ็ดกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม
สาธุ